สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีอะไรจะมาเล่นกันค่ะ นั่นก็คือ slime challenge ทำสไลม์ปิดตาค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ต้องให้เสร็จภายใน 2 นาทีด้วย นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวแม่เอาออกมาให้ดูก่อนนะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกาวน้ำใส โฟมล้างมือ อันนี้คือน้ำยาสไลม์นะคะ ประจำที่แม่ใช้นะ ก็คือสูตรเดิมค่ะ คือสลินบอแล็กซ์1ส่วน น้ำเปล่า3ส่วนนะคะ แล้วก็ baby oil อันนี้ก็คือกลิ่นต่างๆนะ แล้วก็สีต่างๆ แล้วก็มีกากเพชรด้วย จากนั้นก็คืออุปกรณ์การผสม แล้วก็ที่ปิดตาค่ะ สูตรที่แม่จะทำนี่นะคะ ก็เป็นสูตรที่น้องๆชอบมาก คือแม่เคยทำเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็มารีวิวให้ดู มาเล่นให้ดูอย่างเงี้ย น้องก็จะมาถามเยอะเลย สูตรนี้ทำยังไง ทำยังไง อยากรู้ ก็ทำอย่างนี้ละค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะทำให้ดูนะ แล้วสไลม์ที่แม่อยากได้วันนี้นะ แม่อยากจะตั้งชื่อว่าสไลม์กล้วยฟูค่ะ ก็คือสไลม์สีเหลืองกลิ่นกล้วยนะ ใส่กากเพชรสีทอง จริงๆกากเพชรแม่มีหลายสีนะคะ แต่แม่ก็เลือกที่มันขวดเหมือนๆกันมานะ เวลาหยิบจะได้สนุกว่าเราจะหยิบถูกไหมนะคะ สีเหลืองอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวแม่จะเล็งๆไว้ก่อนนะคะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เดี๋ยวปิดตาแล้วแม่จะได้หยิบถูก มา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่จะทำสำเร็จหรือเปล่าใน 2 นาทีนะ เดี๋ยวแม่จะให้คุณพ่อน้องเฌอแตมนะคะ เป็นคนจับเวลาให้ เดี๋ยวแม่เริ่มปิดตาก่อนนะ จริงๆนะ ถอดแว่นแม่ก็มองอะไรไม่เห็นแล้วค่ะ คือตาแม่สั้นและเอียงมากอะแต่ว่าใส่ไปก็ได้ เฌอแตมเคยเอาแว่นแม่ไปซ่อนนี่แม่ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
พร้อมยัง
เริ่มยังอะ
เริ่ม
โยอย่าขยับดิ เอ้ยอย่าขยับของเราดิขยับทำไมเล่าลงไปยังอ่ะ เดี๋ยวหมด ลงไปยังอ่ะ เดี๋ยวนะ
เหลืออีก1 นาที 5 วินาที
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วจะเป็นแล้วจะเป็นแล้ว
เหลืออีก1 นาที
เดี๋ยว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  อย่านะอย่าพึ่งนะใกล้แล้วนะเดี๋ยวนะ ได้แล้วได้แล้ว
เหลืออีก30 วิ
เป็นไงกล้วยฟูไหม นี่เสร็จแล้ว
ถือว่าเสร็จถือว่าเสร็จ โอ้แล้วยังเหลือเวลาอีก10 14ทำให้พร้อมทำให้พร้อม
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ
เป็นไง
เหลือเวลาอีกตั้งเยอะโอเค ใช่ไหมเปิดตามาดูใช่กล้วยฟูป่ะ
ว้าย อุ้ย
กินอะไร หมดเวลา
อ้าวสวยอ่ะ
แต่สวยใช่ไหม
อุ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย ขอใส่แว่น อุ้ยอุ้ยแว่นมีสไลม์ ชามสไลม์ตกใส่แว่น สไลม์เข้าปาก มันคือสไลม์ องุ่นสับปะรด สไลม์สับปะรดสีม่วงแต่เนื้อโอเคนะเป็นไงล่ะ อ๋อมีขาดนิดนึง อุ้ยแล้วกากเพชรสีอะไรอ่ะ กากเพชรสีเขียวเฮ้ยมันเราเทไม่ลงเลยเหรอเนี่ย เทไม่ลงเลย อุ้ย อุ้ยแม่ก็เทลงไปแล้วอ่ะโอ้ไม่ได้เปิดฝา ไม่ได้เปิดฝา แต่ไม่เป็นไรเนาะ กากเพชรมันเป็นตัวเสริมเนาะไม่ได้ใส่กากเพชรมันก็เป็นสไลม์เห็นไหม แต่สีสวยนะ
ลองจิ้มให้ดูฟินไหม
ขอเฉลยก่อนนะคะนี่คืออะไร สีที่ใส่ที่แม่หยิบมาคือสีม่วง โหสนุกจังเลยอ่ะ กลิ่นคือกลิ่นสับปะรดโอ้หมดเลยอ่ะ จะเป็นองุ่นหรือเป็นสับปะรดดีเนี่ย ทีนี้ เดี๋ยวเรามาจิ้มให้ดูกัน นาทีกว่าเองเห็นไหมไม่ถึง2นาทีเลย
โอ้มันน่าจะต้องตั้งโจทย์ยากกว่านี้นะ
มันง่ายไปปะเนี่ย ฟินด้วยนะคะ ฟูฟินเห็นไหม โอ้นุ่มมากเลยอ่ะ ผมไม่เคยแม่ไม่รู้ว่ามัน สนุกอย่างนี้นี่เองเนาะเวลาตั้งเวลาด้วยเนี่ย มาเดี๋ยวแม่แผ่ให้ดู นี่ เป็นไง นาทีกว่า นี่ โอ้โห ว้าวเห็นไหม ได้เนื้อถูกใจด้วยค่ะ <laughs> เสื้อเลอะสลามอ่ะ เสื้อเลอะสลามค่ะแม่เคยจะบ่นเฌอแตมเสื้อเลอะสลามวันนี้แม่เลอะเองอ๋อแม่ไม่ได้ท้องนะคะเห็นน้องๆแบบว่าเห็นแม่ใส่ชุดประมาณอย่างนี้นะ เม้นกันใหญ่เลยท้องแน่นอนท้องแน่นอนแม่อ้วนค่ะแม่ยังไม่ได้ท้องนะ แต่ถามได้ไม่เป็นไรแม่ไม่โกรธแม่ไม่ว่าค่ะแม่ขำ แล้วก็ช่วงนี้นะคะแม่ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าแม่ยุ่งจริงๆค่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลานะจะค่อยๆเข้าไปทยอยตอบนะคะ ทำแล้วสนุกๆอย่างนี้นะคะแม่ขอท้า2ช่องแม่ขอท้าป้าปาภานะคะกับน้องเฟิร์น 108life นะ มาปิดตาทำสไลม์กับแม่ภายใน2นาที มือสั่น ยังสนุกไม่หายเลย แล้วมาดูกันนะว่าสไลม์ของป้าปาภากับน้องเฟิร์นจะเป็นยังไง ก่อนจบแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นั่นนะคะ